จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย เพราะเหตุนี้อย่าเป็นคนโง่เขลา แต่จงเข้าใจว่าอะไรคือพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องข้าพเจ้ายกข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ขึ้นมา เพราะเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราเห็นแผ่นดินไหวที่พม่าแล้วกระทบถึงประเทศไทยถึงลาวถึงประเทศจีน จริงๆแล้วแผ่นดินไหวมันเกิดขึ้นทุกวันนะคะแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในจุดที่เราไม่ได้รับรู้นะคะเพราะว่าในโลกนี้มันมีสถานที่มากมายนะคะแล้วเรารู้ว่าตามสถิติที่เขาตรวจสอบแผ่นดินไหวมันเกิดขึ้นทุกวันนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นวันละเล็กละน้อยจนกระทั่งแบบคือถ้าเกิดใหญ่ๆหนักๆที่ทำให้บ้านเรือนพังทลายเนี่ยเราถึงจะได้ข่าวครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นที่แบบตุรกีหรือว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นนะคะแล้วครั้งสุดท้ายซึ่งวันศุกร์ที่แล้วนะคะสดๆร้อนๆก็คือที่ประเทศพม่านะซึ่งเราเห็นการทำลายล้างเกิดขึ้นมากมายนะคะ แล้วก็มีผลกระทบถึงประเทศไทยด้วยพี่น้องข้าพเจ้านึกภาพนะคะว่านี่คือแผ่นดินไหวนิดเดียวนะคะแต่มันส่งผลกระทบให้กับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะพี่น้องต่อไปมันจะเกิดมากกว่านี้นะคะแต่นี่คือถ้าเราเป็นคนที่ฉลาดนะคะเราจะรู้ว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคที่ชั่วร้ายหมายความว่าผู้คนก็จิตใจชั่วร้ายมากขึ้นนะคะตามข่าวที่เราเห็นเลยผู้คนจิตใจแข็งกระด้างแล้วก็มีความคิดที่บิดเบือนทุกอย่างสภาพแวดล้อมก็แย่นะคะปลาขึ้นมาตายบนชายฝั่งทะเลมากมายน้ำที่อยู่ใต้ทะเลที่มันร้อนขึ้นทำให้ระบบนิเวศเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะแล้วก็มีผลความร้อนทำให้แผ่นดินขยายตัวแล้วก็มีผลนะคะต่อแผ่นดินที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวด้วยแล้วก็ทำให้มีภูเขาไฟระเบิดทำให้ธรรมชาติมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปนะคะจุดหลักๆก็คือ สนามแม่เหล็กโลกที่อ่อนแอลงแล้วไม่สามารถที่จะรับผลกระทบที่มาจากพระอาทิตย์ได้นะคะ ถ้าเราดูข่าวหรือถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่าก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวนะคะมีพายุร้อนมีพายุฤดูร้อนเข้ามาในหลายๆจุดนะคะตั้งแต่วันที่22มีนาคมนะคะแล้วก็มีสัญญาณเตือนมาตลอดแต่เราไม่ได้สังเกตเราก็ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นพี่น้องข้าพเจ้ายกข้อพระคัมภีร์อันนี้ขึ้นมานะว่านี่คือสถานการณ์ตัวอย่างนี่คือแค่เป็นบททดสอบบทตัวอย่างสำหรับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแค่นั้นเองนะว่า สิ่งนี้เป็นการเตือนจากพระเจ้าว่าเราควรระวังตัวแล้วก็มีความไวไว้ตลอดสังเกตสิ่งรอบข้างว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเหมือนพระเยซูนะคะบอกว่าเวลาที่หน้าร้อนกำลังจะมาให้เราสังเกตอะไรนะคะเวลาที่ฝนจะตกเราเห็นเมฆที่กำลังมาเมื่อเราเห็นเมฆก่อตัวเราก็รู้แล้วว่าฝนกำลังจะตกนะคะแล้วพระเจ้าพูดกับเราผ่านธรรมชาติที่พระองค์ทรงสร้างนะคะพระองค์พูดกับเราเป็นกับคนหมู่ใหญ่ พูดผ่านธรรมชาตินั้นดวงจันทร์สีเลือดเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกพี่น้องบางคนอาจจะไม่ได้สนใจแล้วคิดว่านี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติพี่น้องแต่พระเจ้ากำลังเขย่าแล้วเตือนเรานะเหตุการณ์นี้ทำให้ข้าพเจ้าตระหนักถึงความจริงของพระเจ้าในพระคัมภีร์วิวรณ์นะว่าเวลาของพระเยซูที่จะเสด็จกลับมาแล้วรับผู้เชื่อไปนั้นมันใกล้เข้ามามากนะแล้วพระเจ้าทำหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของข้าพเจ้าเริ่มตั้งปีที่แล้วนะคะคือทำให้เราเนี่ยได้เคลียร์ชีวิตนะแม้กระทั่งหนี้ในฝ่ายกายภาพพระองค์ก็ให้เรานั้นใช้หนี้ฝ่ายกายภาพทั้งหมดนะแล้วก็หนี้ที่คนอื่นเป็นสำหรับเราเราก็ต้องอธิษฐานยกหนี้ให้กับเขา เหมือนแบบเมื่อพระเยซูกำลังจะเสด็จกลับมาพระเจ้าต้องการให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่พร้อม 100% แล้วก็ไม่มีหนี้ติดค้างอะไรนะคะถ้าเกิดว่าเราเป็นหนี้อะไรติดค้างพี่น้องขอพระเจ้าช่วยเราในการที่เราจะเคลียร์มันให้หมดนะแล้วพระเจ้าจะประทานให้กับเราในการที่เราจะเคลียร์หนี้สินของเราให้หมดแต่อยากให้พี่น้องนั้นไวต่อเสียงเตือนของพระเจ้าไวต่อการเขย่านะแล้วมันมีหลายสิ่งที่เราได้ตระหนักรู้ว่าเมื่อถึงเวลาที่เหตุการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นพี่น้องถ้าเกิดว่ามันเกิดแรงกว่านี้ตึกทั้งหลายในกรุงเทพนะคะถ้ามันถล่มลงหมดผู้คนหนีไม่ทันแน่นอนนะคะพี่น้องตึกในกรุงเทพมากแค่ไหนนะคะแล้วก็คนอยู่มากแค่ไหนมันไม่สามารถจะหนีได้ทันนะคะพี่น้องคิดดูว่าเมื่อความตายมาเยือนอย่างกระทันหันแบบเนี้ย สิ่งที่เราพยายามสะสมในโลกไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทอง แผนงานที่เรามีไว้สำหรับอนาคต ไม่ได้ใช้เลยสิ่งที่สะสมไว้สำหรับอนาคตไม่ได้ใช้เลยนะคะ ไม่มีเวลาแม้กระทั่งสั่งลาคนที่รักด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่ของเรานะพระวจนะบอกว่าจงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้ายเพราะเหตุนี้อย่าเป็นคนโง่เขลาแต่เราต้องเข้าใจว่าอะไรคือพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้องใช้ทุกวันให้เป็นประโยชน์นะคะ รักกันและกันให้มากเมื่อมีโอกาสนะคะเราทำดีต่อผู้อื่นเราใช้ทุกวันนี้ให้เป็นประโยชน์เพราะเราไม่รู้ว่าวันคืนของเราสั้นมากแค่ไหนนะคะมีพระเจ้าเท่านั้นที่รู้แล้วเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเตือนเราแล้วพี่น้องถ้าใครเนี่ยยังรู้สึกว่าถ้าพระเยซูมาเวลาเนี้ยฉันยังไม่พร้อมเลยพี่น้องเตรียมตัวทันทีนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพระเยซูจะมาเร็วแล้วก็เร็วมากแค่ไหนนะคะ เมื่อแผ่นดินไหวนะคะคนไม่ได้ตั้งตัวกันเลยนี่คือถ้าเราใช้ชีวิตแบบคนที่โง่เขลาแล้วคิดว่าพระเยซูยังไม่มาหรอกพระเยซูไม่มีจริงพระเยซูยังไม่มาพี่น้องให้นึกถึงวันที่สิ่งนี้เกิดขึ้นว่าเราได้ข้อคิดอะไรจากตรงนี้บ้างนะพี่น้องแล้วให้เรามองเสมอว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนแต่สำหรับผู้เชื่อเราไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่าเราควรมีความสุขกับทุกวันนะเพราะว่าโลกนี้ไม่ใช่ความหวังของเรา นะคะในโลกนี้พี่น้องเห็นแล้วว่าเมื่อเราตายไปนะคะเราไม่สามารถจะเอาอะไรไปได้เลยนะบางคนเนี่ยวิ่งหนีออกจากตึกมีผ้าเช็ดตัวแค่ผืนเดียวที่ติดตัวไปนะแต่ในความเป็นจริงเมื่อเราจากโลกนี้ไปพี่น้องแม้กระทั่งผ้าผืนเดียวนั้นเรายังไม่สามารถเอาติดตัวไปได้เลยสิ่งที่ออกจากร่างไปคือจิตวิญญาณเท่านั้นนะสิ่งอื่นทิ้งไว้เบื้องหลังทั้งหมดนะแล้วสำหรับคริสเตียนนะพี่น้องข้อคิดก็คือว่าในโลกนี้พี่น้องเราไม่สามารถเอาอะไรไปได้เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็วางแผนอนาคตเพียงพอนะคะ โดยพระคุณของพระเจ้าให้เรามีแผนงานในอนาคตเพียงพอนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่นานแค่ไหนเราจะมีอายุยืนนานหรือจะมีอายุสั้นอันนี้เราก็ไม่รู้ขึ้นอยู่กับพระเจ้านะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดพี่น้องเราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่เรารู้ว่าถ้าพระเยซูมารับเราในวันนี้ แต่สิ่งที่เราต้องทำในฐานะผู้เชื่อพี่น้องก็คือว่าเราต้องพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะถ้าเวลานี้พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีก1ชั่วโมงข้างหน้าหรืออีก5นาทีข้างหน้าพี่น้องถามตัวเองว่าเราพร้อมแค่ไหนสำหรับข้าพเจ้านะคะข้าพเจ้าบอกตัวเองได้เลยว่าพระเยซูมารับลูกได้ทุกเวลาลูกพร้อมเสมอทุกเวลาไม่ต้องเตรียมตัวเพราะว่าการดำเนินชีวิตของเราเราพร้อมนะคะมันไม่ใช่เวลาของการเตรียมตัวแล้วนะคะแต่ว่ามันเป็นการพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องรีบเปลี่ยนชีวิตของเราท่าทีนะคะขอพระเจ้าช่วยเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราเราถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าพระเจ้า พระวิญญาณขอสำแดงกับลูกว่าอะไรที่ลูกจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรที่ลูกต้องทำขอพระวิญญาณทรงนำลูกแล้วก็ให้ลูกเนี่ยมีใจถ่อมที่จะยอมรับในสิ่งที่พระเจ้าทรงนำเรานะที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างพี่น้องเวลานี้เราโฟกัสที่ชีวิตของเราว่าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และพร้อมนะพี่น้องเมื่อชีวิตของเรามีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์และเป็นชีวิตที่พร้อมพี่น้องไม่ต้องทำอะไรเลยสิ่งแวดล้อมภายนอกคนรอบตัวเราสถานการณ์ทุกสิ่งมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเองนะเพราะว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่งอย่างแท้จริงแล้วพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราอย่าเสียเวลากับการงานทางโลกมากเกินไปนะถ้าพระคุณของพระเจ้าให้เราแค่นี้เราก็แค่นี้เราก็ขอบคุณพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่งที่เรามีเราเป็นนะแต่เราก็ยังคงประกาศพระสัญญาของพระเจ้านะคะว่าเราเป็นผู้ที่รับมรดกตามพระสัญญาของพระเจ้าและโดยพระคุณของพระเจ้าเราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆและเราจะไม่ใช้เวลาของชีวิตทั้งหมดในการทำมาหากินหรืออะไรนะเพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เราพักผ่อนด้วยพระเจ้าต้องการให้เรารักษาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราด้วยนะไม่ใช่การมัวแต่วุ่นวายอยู่ในโลกภายนอกนะเหมือนกับมาธาวุ่นวายไปเสียทุกอย่างแล้วเขากลับขาดสิ่งที่ดีที่สุดคือการได้อยู่ในการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือพระวจนะของพระเจ้าต่างกับมารีนะมารีซึ่งพระเยซูชมว่า นางได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดพี่น้องและมันเป็นสิ่งเดียวที่จะอยู่กับเราตลอดนิรันดร์กาลนะคะชีวิตของเราในโลกนี้เนี่ยหนึ่งมันไม่สามารถจะเอาอะไรไปได้เลยนะสองก็คือ มันเป็นแค่ชั่วคราวมันเป็นสิ่งที่เราอยู่แค่ชั่วคราวนะคะเราไม่ได้อยู่ที่นี่ถาวรแต่มันมีชีวิตที่ถาวรอยู่ข้างหน้าเพราะนั้นสิ่งที่เราควรเตรียมไม่ใช่การสะสมสำหรับสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ไม่ใช่สะสมความมั่งคั่งหรือชื่อเสียงสำหรับโลกนี้พี่น้องแต่สิ่งที่เราควรโฟกัสก็คือสิ่งที่จะติดตามเราไปได้สิ่งที่จะอยู่กับเราถาวรก็คือบำเหน็จของเราในแผ่นดินสวรรค์นะคะสิ่งที่จะติดตัวเราไปได้คือบำเหน็จที่จะติดตามเราไปแผ่นดินสวรรค์เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าให้สติปัญญานะคะพระเจ้าบอกว่าอย่าเป็นคนที่โง่เขลานะคะอย่าใช้ชีวิตอย่างโง่เขลาในโลกนี้อย่าทำตามคนในโลกนี้ซึ่งเขาไม่มีพระเจ้าแต่เราต้องเข้าใจว่าอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราอะไรคือพระเจ้าให้เราสะสมไว้ในโลกอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เวลานี้พี่น้องการที่พระเจ้าอนุญาตให้เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่เพื่อสะสมเงินทองหรือทรัพย์สินหรือความมั่งคั่งในโลกแต่แน่นอนว่าพระเจ้าให้เราสิ่งนั้นเพื่อความสะดวกสบายของเรานะคะนั่นเป็นมรดกที่พระเจ้าให้เราแต่พระเจ้าไม่ได้อยากให้เรายึดติดกับความมั่งคั่งของโลกยึดติดว่าฉันจะต้องมีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลกเพื่อจะมีชีวิตที่สะดวกสบายเพื่อจะมีชีวิตที่เก็บเกี่ยวในความมั่งคั่งหรือมีชีวิตอย่างสุขสบายนะคะไม่ใช่แบบนั้น แต่พระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ว่าพระประสงค์นั้นคืออะไรก็ตามแล้วเพื่อที่เราจะสะสมบำเหน็จไว้สำหรับแผ่นดินสวรรค์พี่น้องเพราะว่าเมื่อเราออกไปจากโลกนี้พี่น้องเราไม่มีโอกาสอีกแล้วเรามีแค่ชีวิตที่มีลมหายใจอยู่นะในการทำสิ่งที่ถูกต้องในการที่จะสะสมไว้สำหรับชีวิตนิรันดร์ของเราอย่าลืมว่าที่นี่เป็นที่ช่วงข่าวทุกคนก็จะต้องจากโลกนี้ไปแต่คำถามว่า เราเตรียมตัวสำหรับโลกแห่งชีวิตนิรันดร์ของเราหรือยังนะคะบางคนอาจจะบอกว่าเพ้อเจ้อนะคะพูดอะไรไม่มีหรอกชีวิตหลังความตายหรือชีวิตนิรันดร์น่ะไม่มีจริงหรอกคนเราจากโลกนี้ไปแล้วก็คือจบแค่นั้นพี่น้องเราอาจจะคิดแบบนั้นก็ได้นะคะคนที่ไม่เชื่อเขาอาจจะคิดแบบนั้นแต่คำถามที่ข้าพเจ้าอยากถามก็คือว่าแต่ถ้าชีวิตนิรันดร์มีจริงแล้วเราจะมีโอกาสเมื่อไหร่ในการที่จะทำสิ่งนั้นให้ถูกต้อง พี่น้องนักธุรกิจนะก็จะคิดเผื่อเสมอนะคิดแผนสำหรับวันนี้ว่าวันนี้ฉันจะมีอย่างนี้อย่างนี้แล้วอนาคตต่อไปนะพี่น้องมันเป็นธรรมชาติของคนในโลกที่เราต้องเผื่ออนาคตของเรานะคะเรามีเงินเราไม่ได้ใช้จนหมดนะแต่เราต้องคิดว่าอีก10ปีข้างหน้าเราจะเอาเงินที่ไหนมาเราปลดเกษียณแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนใช้ ทุกคนวางแผนสำหรับสิ่งนี้ แต่บางคนอาจจะไม่ได้มีเงินเก็บสำหรับเกษียณนะคะแล้วก็เวลาเกษียณแล้วก็ลำบากมากนะคะยิ่งเวลาแก่ตัวแล้วไม่มีอะไรที่จะเลี้ยงดูเนี่ยมันเป็นความลำบากมากนะคะเพราะว่าในวัยหนุ่มไม่ได้เก็บสะสมไว้และไม่ได้ใช้ชีวิตหรือจัดการการเงินอย่างฉลาดทำให้ลำบากภายหน้านะคะเพราะนั้นเช่นเดียวกันพี่น้องชีวิตของเราถ้าเราไม่ได้จัดเตรียมไว้ในขณะที่อยู่ในโลกพอหลังจากโลกนี้ไปลำบากแน่นอนนะคะไม่ได้มีบำเหน็จไม่ได้มีแผ่นดินสวรรค์ที่จะให้อยู่นะคะยิ่งลำบากมากกว่าเดิมอีกแล้วหลายคนเนี่ยลำบากในขณะที่ดำรงชีวิตในโลกนี้แล้วเนี่ยแถมจากโลกนี้ไปโอ้โหยิ่งลำบากกว่ายิ่งยากจนมากกว่านะคะเพราะนั้นพี่น้องเราต้องมีสติปัญญานะคะต้องคิดอย่างน้อยเราวางแผนไว้เราไม่รู้หรอกนะบางคนวางแผนสำหรับเกษียณนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่จนถึงเกษียณก็ได้แต่ถ้าเขามีชีวิตอยู่จนถึงเกษียณล่ะเขาจะกินอะไรนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราจะต้องคิดเผื่อเพราะเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าคืออะไรนะคะข้าพเจ้าอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งนะหนุนใจคนที่ไม่เชื่อในเรื่องของชีวิตนิรันดร์หรือชีวิตที่นอกเหนือจากชีวิตที่อยู่ในโลกนี้นะคะมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่ามีเด็กทารก2คนนะคะอยู่ในครรภ์ของแม่เป็นเด็กทารกฝาแฝดที่อยู่ในครรภ์ของแม่ด้วยกัน เด็กทารกคนแรกถามคนที่สองว่า เธอเชื่อไหมว่ามันมีชีวิตที่นอกเหนือจากที่อยู่ในท้องของแม่เนี่ย ทารกคนที่สองก็ตอบว่า ทำไมเหรอแน่นอน มันจะต้องมีอะไรที่มากกว่าการที่อยู่ในครรภ์ของแม่แน่นอน บางทีแล้วการที่เราอยู่ในครรภ์ของแม่เนี่ยมันเป็นการเตรียมชีวิตของเราหลังจากการออกในครรภ์นี้ก็ได้ นะ และเด็กทารกคนที่หนึ่งก็บอกว่าอู้ไร้สาระ มันไม่มีหรอกชีวิตหลังจากการเกิดตรงเนี้ยมันไม่มีหรอกชีวิตหลังจากการอยู่ในครรภ์เนี่ยเมื่อเราออกไปจากครรภ์แม่แล้วเนี่ยมันก็คือจบแค่นั้นแหละ แล้วมันจะเป็นชีวิตแบบไหนหรอที่เราจะคาดหวังได้เวลาหลังจากออกที่ท้องแม่ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงหรอชีวิต ทารกคนที่สองก็ตอบว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ามันอาจจะมีแสงสว่างที่มากกว่าการอยู่ในท้องแม่ก็ได้หรือว่ามันอาจจะมีสิ่งที่ทำให้ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงเราอาจจะมีขาก็ได้แล้วเมื่อเราออกไปเนี่ยเราอาจจะได้กินจากปากของเราก็ได้นะหรือเราอาจจะมีความรู้สึกหรือความรอบรู้ที่มากกว่าการที่เราอยู่ในท้องแม่ก็ได้แล้วเด็กทารกคนแรกนะก็ตอบว่าโอ้โหไร้สาระสิ้นดีมีขาเดินเหรอมันเป็นไปไม่ได้ กินจากปากเราเหรอโอ้โห นี่ยิ่งไร้สาระเข้าไปเลย เนี่ยสายสะดือของแม่นี่ต่างหากที่ป้อนอาหารให้กับเราทุกวันเนี่ย เรากินอาหารจากสายสะดือของแม่แต่ว่าสายสะดือของแม่เนี่ยมันสั้นมากเลยนะ เพราะฉะนั้นชีวิตหลังจากที่ออกไปจากตรงนี้เนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะนี่คือสิ่งที่ทารกคนแรกพูดเด็กทารกคนที่สองนะก็ยืนยันบอกว่าแต่ว่าฉันคิดว่าเนี่ยมันจะต้องมี สิ่งอื่นที่มากกว่านี้แน่นอนเลยอ่ะมันจะต้องแตกต่างจากที่นี่ถึงแม้ว่าเราเนี่ยไม่เข้าใจตอนนี้แต่โลกภายนอกนั้นน่ะมันกว้างมากเลยนะถ้าเราออกไปจากที่นี่เนี่ยเราคงจะไม่ต้องการสายสะดือของแม่อีกต่อไปแน่นอนเลยเพราะว่ามันจะถูกตัดออกไปเด็กคนแรกก็ตอบนะว่าไร้สาระนะแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้ามันมีชีวิตที่อยู่ข้างนอกนี้จริงๆอ่ะถ้ามันมีชีวิตหลังจากการออกจากท้องของแม่ไปเนี่ยแล้วทำไมไม่เคยเห็นมีใครกลับมาเลยอ่ะเพราะว่าหลังจากที่ออกไปแล้วเนี่ยมันไม่มีใครกลับเข้ามาก็แสดงว่าเมื่อพ้นจากท้องของแม่ไปแล้วอ่ะมันก็คือการจบสิ้นไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจากนั้นนอกเหนือจากความมืดหรือความเงียบหรือการถูกลืมไปมันจบแค่นั้นน่ะ แล้วทารกคนที่สองก็ตอบว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า แน่นอนเลยเมื่อเราออกจากท้องแม่ไปเนี่ยเราจะได้พบแม่ แล้วก็แม่เนี่ยก็จะดูแลเราทั้งสองคน ทารกคนแรกก็ตอบว่าแม่เหรอ นี่เธอยังเชื่อในเรื่องของแม่เหรอ มันเป็นสิ่งที่น่าหัวเราะมากเลยมันเป็นเรื่องตลก ถ้าแม่มีจริงอ่ะแล้วตอนนี้แม่อยู่ที่ไหนเหรอ ทารกคนที่สองก็ตอบว่า แม่ก็อยู่รอบๆตัวเรานี่ไงเราเนี่ยถูกรอบล้อมโดยแม่เราอยู่ในครรภ์ของแม่ เราเป็นส่วนหนึ่งของแม่นะ เราอะอยู่ข้างในแม่รู้หรือเปล่า ถ้าไม่มีแม่เนี่ยโลกของเราเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีอยู่จริงเราก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในสิ่งที่เราอยู่นี้ได้นะถ้าไม่มีแม่เนี่ยโลกของเราก็ไม่สามารถอยู่ได้ แล้วทารกคนที่หนึ่งก็บอกว่าแม้แต่ว่าฉันไม่เห็นแม่นะเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วแม่ก็ไม่ได้คงอยู่เรื่องแม่ก็ไม่ได้มีจริงเพราะว่าฉันมองไม่เห็น ทารกคนที่สองก็เลยตอบว่า บางครั้งเนี่ย ถ้าเราเนี่ยอยู่ในความสงบเพียงพอแล้วก็จดจ่อตั้งใจมีสมาธิที่จะโฟกัสเนี่ยเราจะได้ยินเสียงแม่นะ เราจะสัมผัสถึงการอยู่ของแม่รอบๆตัวเราได้ เราจะสัมผัสได้ว่าเราอยู่ในครรภ์ของแม่แล้วบางครั้งแม่ก็พูดกับเรา บางครั้งเราสัมผัสได้ถึงความรักของแม่ผ่านความรู้สึกในครรภ์เนี่ย ที่มันทำให้เราสัมผัสได้แล้วบางครั้งเราก็ได้ยินเสียงของแม่ที่แม่พูดกับครรภ์ของแม่นะคะพี่น้องนี่เป็นตัวอย่างของทารกสองคนที่อยู่ในครรภ์ของแม่เด็กคนหนึ่งเชื่อว่าแม่มีชีวิตอยู่แล้วแม่เป็นคนที่อุ้มท้องเพราะว่าเขาสามารถสัมผัสได้ถึงบรรยากาศในครรภ์นะคะแล้วก็รู้ว่ามีสายสะดือต่อมาเนี่ยคือมันมีอะไรที่หล่อเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงดูพวกเขาอยู่นะคะส่วนทารกคนแรกก็คือสรุปง่ายๆเลยว่าเขาไม่เห็นแม่เขาไม่เห็นตัวตนของแม่เพราะฉะนั้นเขาสรุปว่าแม่ไม่มีจริงนะแต่เขาก็ลืมคิดไปว่าแล้วที่เขาอยู่ในครรภ์เนี่ยมันคืออะไรนะแล้วใครกำลังส่งอาหารเลี้ยงดูผ่านสายครรภ์ที่เข้ามาในมดลูกของแม่เลี้ยงดูเขาทั้งสองคน พี่น้องเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงนะข้าพเจ้าอยากให้นึกภาพตามว่าในโลกนี้เปรียบเหมือนเป็นครรภ์ของแม่นะคะแล้วอาหารต่างๆพี่น้องเห็นนกในอากาศนะมันกินได้อย่างไรใครจัดเตรียมให้กับมัน แล้ว DNA พี่น้องแล้วก็ไมโครโซมต่างๆที่มันเรียงตัวอย่างน่าอัศจรรย์นะคะแล้วสัตว์บางอย่างที่เป็นแบบเหมือนจิ้งจกทำไมมันถึงมีธรรมชาติที่ไม่เหมือนอย่างอื่นเวลาที่หางของมันขาดมันสามารถที่จะยืดออกมาได้พี่น้องสิ่งเหล่านี้แน่นอนว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามนุษย์ไม่ได้สร้างสิ่งเหล่านี้มามันเกิดมาตามธรรมชาติแล้วคำว่าธรรมชาติอะไรควบคุมอยู่พี่น้องแม่ของโลกหรือพ่อของโลก พระบิดาของเราผู้ทรงสร้างนั่นเองนะนี่คือความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยแผ่นดินไหวฝนตกฟ้าร้องไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถควบคุมได้มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ควบคุมแล้วพระองค์ทรงรู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นพี่น้องเพราะฉะนั้นขอให้เราเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็รู้ว่าเสียงเตือนที่ผ่านทางธรรมชาติพี่น้องอย่าลืมว่าพระเจ้าทรงสร้างธรรมชาตินะธรรมชาติทุกอย่างเป็นของพระเจ้าพระเจ้าไม่สามารถพูดกับเราผ่านทางหูได้เพราะว่าชีวิตของเรานั้นวุ่นวายมากเหลือเกินนะคะเหมือนเด็กทารกคนที่สองบอกว่าถ้าเรานั่งเงียบสงบเราจะได้ยินเสียงของแม่นะถ้าเราเงียบสงบเราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าพี่น้องเวลาที่พระเจ้าคุยกับข้าพเจ้าพระเจ้าจะคุยผ่านทางนิมิตแล้วก็ความฝันนะคะพี่น้องแล้วก่อนที่จะแผ่นดินไหวคืนก่อนที่แผ่นดินจะไหวพระเจ้าก็มานะคะแล้วก็เรียกให้เราอธิษฐานแต่ตอนนั้นเป็นเวลาตีสามซึ่งข้าพเจ้าไม่รู้ว่าพระเจ้าจะให้อธิษฐานเพื่ออะไรนะคะแต่ข้าพเจ้ารู้ว่าเมื่อพระเจ้าปลุกเวลาตีสามมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะแต่ข้าพเจ้าก็ลุกขึ้นมาแล้วก็อธิษฐานเพราะรู้ว่าพระเจ้าเรียกเราเพราะว่าทุกครั้งนั้นมันเป็นแบบนั้นตลอดเลยนะว่าพระเจ้าจะเรียกเรามาตีสามอธิษฐานแล้วรุ่งขึ้นจะมีบางสิ่งเกิดขึ้นแล้ววันนั้นเป็นวันที่แผ่นดินไหวนะข้าพเจ้าก็รู้เลยว่าพระเจ้ารู้ล่วงหน้าสำหรับทุกสิ่งแล้วพระองค์ทรงเรียกผู้เชื่อทุกคนให้ลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมาแล้วก็เตรียมตัวนะ ทำชีวิตให้พร้อมเพราะว่าพระองค์จะเสด็จมาเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะแต่นั่นคือการเขย่าที่เรียกคนที่กำลังหลับไหลให้ตื่นขึ้นแล้วบอกว่าพระองค์จะมาแล้วพระองค์จะมาแล้วพี่น้องข้าพเจ้าถามผู้เชื่อทุกคนว่าเราพร้อมหรือยังนะเราพร้อมไหมถ้าพระเยซูกำลังจะกลับมาแล้วอาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้นะเรามีเวลาเพียงพอไหมในการที่จะเตรียมตัวแล้วก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงชีวิตนะพี่น้องนี่คือสิ่งที่แค่เป็นสัญญาณเตือนเท่านั้น ดูซิว่าชีวิตยังลำบากเลยนะคะ แล้วถ้าการเกิด7ปีกาลียุคเข้ามาถึงจริงๆไม่มีใครอยากอยู่ในนั้นพี่น้องเพราะว่ามันจะเลวร้ายกว่านี้อีก100เท่าพันเท่าโลกนี้จะไม่สามารถอยู่ได้นะคะ เราคงไม่อยากอยู่ในความยากลำบากแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่เราต้องเตรียมตัวถึงเวลาที่เราต้องเปิดใจยอมรับแล้วว่าในโลกนี้มีมากกว่า นะมีมากกว่าบรรดาพระทั้งหลายหรือวิญญาณทั้งหลายแต่เรามีพระผู้สร้างโลกนะพระองค์ผู้ทรงมาเขย่าโลกนะคะ และพระองค์สามารถเป็นผู้ที่รื้อฟื้นโลกและรื้อฟื้นชีวิตของเราได้ด้วยนะ ให้เราอธิษฐานแบบนี้ด้วยกัน พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการเตือนสำหรับการเขย่าพระองค์เจ้าค่ะช่วยผู้เชื่อของพระองค์ทุกคนพระเจ้าที่เราจะกลับใจและดำเนินชีวิตที่ถูกต้องพระองค์เจ้าค่ะถ้าหากเราเป็นหนี้ใครในสิ่งใดขอพระเจ้าช่วยเราที่เราสามารถจะใช้หนี้คนเหล่านั้นได้ไม่ว่าจะเป็นหนี้ทางการเงินหนี้อะไรก็ตามพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานที่ขอพึ่งพาพระคุณของพระองค์ให้เราสามารถจ่ายหนี้นั้นได้หมดเพื่อเราจะไม่มีหนี้ติดค้างพระองค์เจ้าค่ะแต่ถ้าหากใครเป็นหนี้เรา หนี้อะไรก็ตามเราประกาศยกหนี้แล้วก็ยกโทษให้คนเหล่านั้นทั้งหมดพระเจ้าเพื่อเราจะไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องไม่มีสายสัมพันธ์ในสิ่งนั้นในฝ่ายวิญญาณอีกพระองค์เจ้าค่ะแต่เราอธิษฐานแล้วประกาศเสรีภาพในพระนามของพระเยซูเราประกาศเสรีภาพตัดสัมพันธ์กับทุกสิ่งที่ถ่วงชีวิตของเราไว้พระเจ้าแต่ช่วยเราในการที่จะดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างมีสติปัญญาและมีสติในการที่จะมองพระองค์เจ้าค่ะในทุกสถานการณ์ในทุกเหตุการณ์ขอทรงช่วยเราให้เรามองเห็นพระองค์ว่าพระองค์ทรงทำงานสิ่งใดอยู่พระเจ้าเพื่อเราจะไม่เป็นคนที่โง่เขลาแล้วก็ฟังเสียงของโลกนี้ฟังวิญญาณของโลกนี้พระเจ้าแต่ขอให้เราเป็นคนมีสติปัญญาและไวต่อการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วที่เราจะฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเพื่อเราจะไม่ถูกล่อลวงให้หลงไปพระเจ้าและลูกอธิษฐานว่าเราจะเป็นคนที่ถูกรับขึ้นพระองค์เจ้าค่ะเราจะเป็นคนที่ถูกรับขึ้นพร้อมไปกับพระองค์ออกจากโลกนี้พระเจ้าก่อนที่พระองค์จะเข้ามาแล้วก็ชำระแล้วเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้เป็นยุคของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานสำหรับคนที่ยังไม่เชื่ออีกมากมายพระเจ้าเราอธิษฐานอวยพรคนเหล่านั้นขอพระเจ้าทรงเยี่ยมเยือนขอพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์เองพระองค์เจ้าค่ะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างและพระองค์ทรงครอบครองและพระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือบรรดาพระทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะและไม่มีใครที่จะยิ่งใหญ่เสมอเหมือนพระองค์พระเจ้าลูกอธิษฐานสำหรับคนที่พระองค์ประทานความรอดให้กับพวกเขาพระเจ้าที่พวกเขาจะได้รับการเปิดตาและมองเห็นพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานผูกมัดวิญญาณของโลกที่มันพยายามเหนี่ยวรั้งคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าให้พวกเขานั้นหันเหหรือถูกบิดเบือนไปด้วยคำโกหกของวิญญาณของโลกเราอธิษฐานสั่งทำลายกิจการของมารซาตานและวิญญาณชั่วพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานปลดโซ่ตรวนหักโซ่ตรวนทำลายพระองค์เจ้าค่ะวิญญาณความคิดเหตุผลจอมปลอม ความเชื่อที่มาจากบรรพบุรุษความเชื่อในเรื่องของศาสนาหรืออะไรก็ตามพระเจ้าที่มันทำลายแล้วก็ขัดขวางความรู้ถึงพระเจ้าเราอธิษฐานคว่ำกำแพงทำลายกำแพงเหล่านั้นลงในพระนามพระเยซูพระเจ้าและประกาศว่า ข่าวประเสริฐของพระองค์นั้นจะถูกประกาศออกไปยังสุดปลายแผ่นดินโลกและจะมีผู้เชื่อและมีผู้ที่ได้รับความรอดมากมายพระองค์เจ้าค่ะในการทรงเรียกในการเขย่าของพระองค์นั้นพระเจ้าลูกอธิษฐานที่จะมีผู้คนกลับใจพระองค์เจ้าค่ะและกลับเข้ามาคืนดีกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าผู้ทรงสร้างสวรรค์แผ่นดินโลกและพระเจ้าผู้ทรงสร้างชีวิตของพวกเขาพระเจ้าที่พระองค์จะทรงนำพวกเขาไปสู่ชีวิตนิรันดร์พระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานว่าจะไม่มีใครสักคนหนึ่งจากโลกนี้ไปโดยที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าคนที่ไม่รู้จักพระองค์และจากโลกนี้ไปนั้นพวกเขาจะต้องเจอสิ่งใดพระองค์เจ้าค่ะพวกเขาไม่มีความหวังพระองค์เจ้าค่ะแต่เราอธิษฐานที่พระองค์เป็นผู้ประทานความหวังให้กับเราทุกคนที่นี่แล้วความหวังนั้นคือชีวิตนิรันดร์พระเจ้าเรารู้ว่าเราพร้อมเสมอในวันที่พระองค์เสด็จกลับมาเราพร้อมเสมอเราไม่มีอะไรที่เราจะห่วงหรือเป็นภาระในโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะเพราะเรารู้เสมอว่าที่นี่คือที่ชั่วคราวที่เราอยู่อาศัยมันเป็นช่วงเวลาที่พระองค์ทรงให้เรานั้นสร้างบำเหน็จและมีชีวิตที่เตรียมพร้อมสำหรับชีวิตนิรันดร์พระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานว่าในขณะที่เรามีชีวิตอยู่พระเจ้าพระองค์จะทรงยังคงยับยั้งสิ่งที่ชั่วร้ายไว้พระเจ้าจนกว่าจะถึงเวลาของพระองค์จนกว่าที่พระองค์จะทรงรับผู้เหนี่ยวรั้งของพระองค์ไปพระองค์เจ้าค่ะเมื่อนั้นพระองค์จะทรงทำอะไรก็ได้พระองค์เจ้าค่ะ แต่เราอธิษฐานว่าในขณะที่ผู้เหนี่ยวรั้งของพระองค์ยังอยู่ที่นี่ขอให้เราทุกคนมีชีวิตที่เหมาะสมและพร้อมในการรับขึ้นไปของพระองค์พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าอวยพรอยู่เหนือพี่น้องทุกคนที่พวกเขาจะเต็มไปด้วยสติปัญญาและความไวในการที่จะรับรู้ถึงเสียงของพระเจ้ารับรู้การทรงเรียกของพระองค์รับรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เรามีความตระหนักรู้และความเข้าใจมากขึ้นพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานประกาศการปกป้องอยู่เหนือเราทุกคนพระเจ้าปกป้องความเชื่อของเราปกป้องชีวิตปกป้องทุกสิ่งที่เป็นของเราให้อยู่ในสวัสดิภาพจนกว่าที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน